นะคะนิวก็จะออกไปเล่นสกีนะคะ อย่างที่นิวมีความตั้งใจไว้นะคะนะคะว่า อาทิตย์นี้นะคะ ถ้าวันไหนอากาศดีนะคะ อุณหภูมิลบสี่องศานะคะ นิวจะไปเล่นสกีนะคะ เราก็จะไปเล่นสกีกันนะคะ นี่คืออุปกรณ์ของนิวนะคะ เป็นสกีที่นิวโปรดปรานและชื่นชอบนะคะ บวกกับชุด การแต่งกายการแต่งกายที่ถูกต้องนะคะ ชั้นแรกนะคะคือเสื้อ Merinovillan เพียงหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็ชุดแจ็คเก็ตกางเกงกันลมนะคะสำหรับเล่นสกีนะคะ บวกกับถุงมือหนังอย่างดีนะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นนะคะ เราก็จะไปเล่นสกีกันนะคะ ตามนิวไปเลยนะคะ นะคะนิวก็ได้มาถึงบริเวณจุดสตาร์ทนะคะสำหรับที่จะเล่นสกีนะคะ ก็คือมือเรือหันมือเรือหันไปวากตีนะคะ อย่างที่นิวบอกเพื่อนๆนะคะ นิวก็จะมีเพียงแค่ แค่นี้นะคะ เป็นเสื้อชั้นแรกนะคะ อยากแบบหนานะคะ Merinovillan อย่างหนาเราก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เพราะว่า เพราะว่าถ้าหากว่าเราใส่เสื้อผ้าที่มันมีคุณภาพนะคะทำให้เราเนี่ยมีร่างกายที่อบอุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใส่เสื้อผ้าตามอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิภายนอกนะคะ ต้องดูก่อนนะคะว่านอกบ้านเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อย่างวันนี้เนี่ยอุณหภูมิลบที่สี่องศานะคะ ก็ไม่จำเป็นนะคะ ต้องใส่เสื้อผ้าที่มันหนามากนะคะ เราก็แต่งตัวแค่ตามอุณหภูมิแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเราใส่มากใส่หนามากก็จะมีอาการเหงื่อออกนะคะทำให้รู้สึกเหนื่อยง่ายแล้วก็รู้สึกหนาวที่สองนะคะของการเล่นสกีนะคะ ในรอบช่วง หน้าหนาวนะคะ เพราะว่าตลอดระยะเวลานี่อากาศแปรปรวนนะคะ บางวันก็ลบสิบ บางวันก็ลบสี่นะคะ บางวันก็ฝนตกนะคะ แต่วันนี้เป็นวันที่อากาศดีวันนี้นะคะ อุณหภูมิลบสี่องศานะคะ อากาศดีสุดๆเลยค่ะ นิวมีความสุขมากๆเลยนะคะ แฮปปี้มากๆเลยนะคะ ที่ได้ออกมาเล่นสกีในวันนี้นะคะ อากาศดีมากๆ ลมไม่แรงนะคะ แล้วก็ ข้อสำคัญเนี่ยนิวไม่รู้สึกหนาวเลยนะคะ รู้สึกว่าเย็นสดชื่นนะคะ ขณะนี้นิววิ่งมาจากตรงนี้นะคะ หรือหากนิววิ่งมาได้ตอนนี้ก็หนึ่งกิโลเมตรกับอีก หกร้อยเมตรนะคะ แล้วก็นิวก็จะเลี้ยวไปทางซ้ายนะคะ นิวจะต่อไปที่ อาริเซนยาร์วีนะคะ อีกประมาณหนึ่งอีกประมาณก็ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะคะ ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง วันที่สองของการเล่นสกีของนิวนะคะ นิวก็จะไม่ เล่นมากเท่าไหร่นะคะ นิวก็จะวิ่งทั้งหมดสองรอบนะคะนะคะ เพราะว่า เป็นครั้งที่สองนะคะ ในรอบ หน้าหนาวนะคะ หลังจากที่อากาศแปรปรวนมาตลอดนะคะ อากาศดีค่ะ อากาศสดชื่นนิวมีความสุขมากเลยนะคะ ที่ได้มาออกกำลังกายนอกบ้านนะคะ ก็ปกติแล้วก็ ออกกำลังกายนอกบ้านอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสกีเป็นอะไรที่นิวโปรดปรานแล้วก็นิวรักมากนะคะ กีฬาสกีเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่ามันได้กำลังมันได้ออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายนะคะ ทุกส่วนก็เหมือนเราวิ่งนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับหัวเข่านะคะ คือจะไม่มีอาการเจ็บเข่ามากนะคะ มันไม่เหมือนการวิ่งนะคะ แล้วก็สำคัญเลยเนี่ย เราก็จะได้เห็นความสวยงามของหิมะนะคะ สีขาวๆนะคะ สะอาดสะอาดสดใสนะคะ สดชื่นตานะคะ นิวเป็นคนที่รักกีฬาประเภทนี้มาก แล้วก็นิวก็รักกีฬาหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟ อ่า สกีนะคะ แล้วก็โรลเลอร์เบลดนะคะ สเก็ตนะคะ แล้วก็สเก็ตบอร์ดนะคะ นิวเล่นหลากหลายนะคะ แต่นิวก็ไม่ได้ว่าเล่นอะไรเก่งนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความสุขนะคะ ที่เราได้มี ที่เราได้มีโอกาสได้เล่นหลากหลายตามสภาพ อ่า อากาศของที่นี่นะคะ ที่นี่มีสี่ฤดูกาล นิวก็เล่นทั้งสี่ฤดูกาลนะคะ รวมทั้งว่ายน้ำแล้วก็เล่นเซิร์ฟนะคะ อ่า เดี๋ยวนิวจะวิ่งต่อนะคะ แล้วนิวก็จะถ่ายให้ดูบางตอนนะคะ ติดตามดูนะคะ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะคะ นิวก็ได้พิชิตแล้วนะคะ นิวก็จะวิ่งจากที่นี่นะคะ กลับลงไประยะหนึ่งกิโล อ่า หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ต้องเลี้ยวขวานะคะ กลับไปหน้าลานจุดเริ่มต้นนะอีกหนึ่งกิโลเมตรครึ่งนะคะ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะคะ แต่วันนี้นะคะ นิวจะวิ่งสองรอบนะคะ ไปกลับนะคะ อ่า ถ้าเรารวมแล้วกันก็สี่รอบนะคะ สี่รอบ แบบสบายๆนะคะ เบาๆ เพราะว่าอากาศไม่หนาว อากาศดีนะคะ อากาศเย็นสบาย อากาศเย็นสดชื่น ที่นิวบอกไว้นะคะว่า ถ้าหากว่าเรามีเสื้อผ้าที่มีคุณภาพหน่อยนะคะ แล้วก็เราใส่เสื้อผ้าเราแต่งตัว ตามสภาพอากาศนะคะ อย่างถูกต้องนะคะ เวลาที่เราออกมาออกกำลังกายนอกบ้าน เดินเล่นหรือว่าเล่นกีฬา นอกบ้านช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วง winter นะคะ เราก็จะไม่รู้สึกหนาวนะคะ เราจะรู้สึกอบอุ่นนะคะ เราก็จะมีความสุขนะคะ แล้วก็จะสนุกกับการที่ออกกำลังกายนอกบ้านนะคะ เพราะว่าหนึ่งอากาศดีนะคะ สดชื่นนะคะ แล้วก็หายใจนี่มัน สดชื่น แอร์มันเย็น มันเย็นสดชื่นนะคะ มัน มันรู้สึกว่ามันสะอาดสดชื่นนะคะ รู้สึกว่าสดชื่นปอดนะคะ เวลาที่เรามาออกกำลังกายนอกบ้าน ช่วง winter นะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย อ่า มุมมองนะคะ มันก็จะสวยงามนะคะ นี่นิวไม่ได้อยู่ที่ลัปแลนด์นะคะ นิวก็อยู่เมืองที่นิวอยู่นะคะ ก็สวยงามนะคะ ถ้าหากว่าบริเวณนี้นะคะ นิวก็จะเดินออกกำลังกายนะคะ เช่นกันนะคะ ช่วง อ่า ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ช่วงออทัมนะคะ ไปค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่นิวจะ ออกมาเล่นสกีนะคะ นิวก็ได้ทำการ เต้นแอโรบิกนะคะ สิบ นาทีนะคะ เป็นการวอร์มกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็นิวก็ทำการวอร์มข้อต่อนะคะ สะโพก แขนนะคะ หัวเข่านะคะ เพื่อให้การทำงานของ กล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นเนี่ย มันเกิดการยืดหยุ่นนะคะ ก็เป็นเข้าไปนะคะ สวยนะคะ สวย สวยเพื่อนๆ ชั้นหินนะคะ สวย ชั้นหินต่างๆนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ อากาศสดชื่น อากาศดีจริงๆ ไม่หนาวมาก ลบสี่องศา แต่งตัวถูกต้อง ไม่ใส่เสื้อผ้าหนาจนเกินไป ทำให้เราไม่รู้สึกหนาว นี่ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ กลับถึงบ้านเราก็จะเข้าซาวน่านะคะ อุ่นๆนะคะ ไอ้คิดแล้วมีความสุข <laughs> เราก็จะรู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างมากเลยนะคะ มันเป็น วัฒนธรรมของชาวฟินแลนด์นะคะ โอเค <sighs> เพื่อนๆคะ ภารกิจของนิวในวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ คือนิวก็วิ่งไปกับสองรอบ ใหญ่ๆเลยนะคะ ก็เล่นแบบว่าสบายๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เป็นการออกกำลังกายนอกบ้านที่มีความสุขมากเลยนะคะ เพราะว่าอากาศดีมากๆนะคะ อากาศลบสี่องศาไม่หนาวมากนะคะ แล้วก็ไม่มีลมด้วยนะคะ เหมาะกับการออกกำลังกายนอกบ้านเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ วันนี้ก็รู้สึกสดชื่นนะคะ สดชื่นแล้วก็วันนี้คือวันอาทิตย์นะคะ เราก็ออกกำลังกายนอกบ้านแบบพอดีพอดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่างไรแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ NiuFinland นะคะ สวัสดีค่ะ